สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับบ้านสวนรมิดาอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงสวนบักนาวค่ะ มาเบิงกันเลยค่ะ สวนบักนาวอยู่บ้านปลูกไว้เนาะค่ะหน่วยดกดกปลูกประมาณร้อยต้นตะวางกี่ขายช่วงบักนาวบ่ออกหน่วยนี่สิได้ราคาประมาณหน่วยละห้าบาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้คนปลูกบักนาวหลายก็บ่ขายได้ราคาค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ พัดมานี่ นี่ค่ะ เอาเข้ามาใกล้ๆลูก นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งหน่วยบักนาว ปลูกไว้หลายค่ะ นี่ค่ะ หน่วยกระดก เอาพี่พัดถือไว้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ เอาพี่พัดเดินไปข้างหน้าแม่ โอ้ย นี่ค่ะ ลูกไส้ส่วนลูกไส้มาเป็นหมู่
สวัสดีครับ
มาเก็บบักนาวไปเฮ็ดแนวกินค่ะ ไปเสียตำบักหุ่ง นี่ค่ะ สวนใหญ่ ไปพัดเดินออกไปข้างหน้าลูก
ครับ
นี่ค่ะ เอาพี่พัดรอก่อนลูกรอก่อน โอ้ย พาพี่น้องมาบูปลาบักนาวค่ะ นี่ค่ะ หลายค่ะ นี่ค่ะ ร้อยต้นบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เอาพี่พัดเดินไปลูก อันนี้ต่อ ต่อท่อประปามาไว้เนาะค่ะ เวลาหน้าแล้งก็สิได้รด มาลูก นี่ค่ะ พี่พัดเก็บเอาไอ้ยอดผักเกษตรไปกินน้ำได้ลูก
อันนี้ครับแม่
นี่ลูกนี่นี่นี่ เก็บไปยอดอ่อนๆครับ
นี่เหรอครับ
เอามาอะไรเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆหลุดเก็บเอาเร็ว นี่ลูกเอาแบบนี้ เอาแบบอ่อนๆ
แบบนี้เหรอครับ แบบนี้เหรอครับแม่
นี่ค่ะ เก็บผักเกษตรไปกินกับป่นค่ะ อันนี้เป็นป่าบักนาวค่ะป่าบักนาว มาพี่พัดมาลูก ชมป่าบักนาวค่ะหกจักหน่อย อืม นี่ออกจากป่าบักนาวแล้วเด้ค่ะนี่ เอาพี่พัดถือเอา ไปทางไปทางไก่ เอาจะไว้มาเร็ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้งขอกไก่ค่ะ มาลูก มา เรียกออกไปนะก็หน่อย อันนี้ไก่ดำค่ะ ขอกไก่ดำ เพื่อเพื่อ ล้างใส่ถุง นี่เป็นขอกไก่ค่ะ
ยัง
อันนี้ยายเฒ่าแปดสิบกว่าปีแล้วดิค่ะนี่ยายเฒ่านี่ยายทองเขียน อีแม่มาเกียไก่ทุกมื้อ ของนี่มีแต่ไก่ใหญ่
อืมนี่ล่ะไก่หมูปั่นก็ไปเปิ้ง
ไปเบิ่งไก่ยายเพิ่ยบัดนี้
ไปเบิ่งเตี้ยล่ะนะมอน กาบบ่ได้ไข่ดอกนี้ได้ไข่มันก็สวนมันไข่ที่สวนให้มันมันเข้าตอดถึงมันเลย
เอ้า
เอาทางไก่แม่ลูกอ่อนที่คือดอก
โอ้ คอกนี่เป็นไก่แม่ลูกอ่อนค่ะ ไก่แม่ลูกอ่อน มาเบิ่งคอกเพี้ย มีหลายคอก โอ้ คอกนี้เป็นไก่พันไข่ค่ะ ไก่พันไข่ เอาไก่อั่นการ์ตูนตาอ่างไว้ทางไหนล่ะยายเฒ่า
พุ่นอยู่มอมอทางหนเอ๋ เรื่องส่วนมอมอพุ่น
นี่เป็นไก่ดำเนาะค่ะ ไก่ดำที่ซื้อมาเลี้ยงไว้ สองร้อยกว่าตัว ข้างบนสิเปิดไฟไล่ยุงกับไฟสว่างให้ค่ะ นี่ค่ะ ไก่ดำค่ะ ซื้อมาแล้วรอบหนึ่ง ขายออกไปแล้วก็เลยซื้อมาอีกรอบค่ะ
ผมจะพามาดูไก่ดำนะครับ
อันนี้เปิดไฟให้ไก่เนาะค่ะ เฮ็ดให้มันอุ่น ห่าลางเที่ยเอาไก่น้อยมามันก็ตายก็เลยต้องเปิดไฟ เปิดไฟสว่างกับไฟไล่ยุงค่ะ
เราจะพาเดินไปด้านโน้นนะครับ
พาเจ๊ฟางเดินไว้ลูก นี่ค่ะ เอาตะข่ายอ้อมไว้ค่ะ หามีงัวมีควายมาเข้าสวนบักนาว ทางนี้สิเป็นสวนไผ่ค่ะ อันนี้เป็นดอก ดอกบักทัน ออกดอกหลายคัก นี่ค่ะ ดอกบักทัน เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งป่าเขาค่ะ เขาอยู่บ้านตายหมดแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งแหน่แม่ตะเล็ดโตนเขาค่ะ อันนี้เป็นเขาเนาะค่ะพุ่นน่ะ มีแต่ดอกหญ้ากับหญ้าเขาตายหมดแล้วโอ้ พุ่น เป็นตาออนซ่อนปีนี้จะได้กินเขาบ่ค่ะ ปะลูกค่ำแล้ว อันนี้เป็นสวนไผ่ค่ะ สวนไผ่ มาบักหลายยางมาลูกมา อันนี้ต้นบักท่านค่ะ นี่ เดี๋ยวเข้ามาอีกลูก นี่ต้นท่านค่ะ กำลังออกดอกออก เป็นต้นหน่วยดกอยู่ปีนี่ดอกหลายคัก คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามบ้านสวนรมิดาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ